เกิดเป็นความรัก ความรักเมื่อแรกเจอ ที่ใจละเมอติดดังฝังตรึง
ช่วงนี้
ความรักมันเรียกร้อง
เราพักเรื่องของการบู๊นะฮะมาพบกับเรื่องของความรักกันบ้าง
ชอบค่ะ
มาที่น้องแก้มนะ
ทำไมเรื่องรักแล้วมาแกล้งคนแรกเลยล่ะ
น้องแก้มคนแรกต้องคนแรกเลยเพราะในเล่นกับคุณอานัทนะ คุณอานัทเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เฉยๆค่ะ ไม่ก็ปกติค่ะเป็นเหมือนทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่านี่เห็นบอกว่าเข้าฉากกันโมโหเขาตบหัวเขาตลอดเวลาคืออะไรครับ
ไม่ใช่คือพี่นัทเป็นคนแบบคือเขาแรงเยอะในเรื่องเนี่ยต้องแบบเหมือนจับแล้วก็แบบผลักไปผลักมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดึงแรงเลยแบบจับเบาๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบก็บอกเขาแค่นั้นเอง
อะไร อ๋อ เราก็เลยโมโห เราโมโห โกรธหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เครื่องหรือเปล่าเครื่องหรือเปล่าจับเบาๆก็ได้ไม่ต้อง
ก็ไม่หรอก
ผมอยู่ในเหตุการณ์ คือในฉากเนี่ยพี่นัทจะต้องจับตัวน้องแก้มมาแล้วก็จะต้องจับหันหน้ามา
พูดดีๆนะ
แล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเจอไอ้ wording นั้นของเขาเข้าไปอ่ะ
บทไหน
มีคำพูดสวนกลับแรง
เขาพูดของเขา
พูดว่า
พูดว่าอะไร
พูดว่านี่ทำร้ายกันนอกจอแล้วยังมาทำร้ายกันในจออีกเหรอ
นี่
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือนอกจอนี่หมายถึงก่อนที่เขาจะแบบ5 4 3 2เนี่ยก็ยังแบบยังเล่นยังผลักยังแบบยังตบอยู่อะไรอย่างนี
ๆอ๋อ
ไม่ใช่เมื่อปี
้
เมื่อนาน
ไม่ใช่
ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เมื่อนานมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่ะโอเคแต่จริงๆแล้วถ่านไฟเก่าคงไม่มีทางคูหรอกค่ะป๋าค่ะ
คุไหมมีคุไหม
ไม่มีคูเพราะเขามีหนุ่มแล้ว
ทำไม ฮะ
มีหนุ่มนัก
เอ้ามีแฟนใหม่แล้วเหรอมีแฟนแล้วเหรอ
ฟุตบอ ล
ยังไม่ใช่แฟนกันก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ
ชอบเขาป่ะล่ะ
ชอบเขาค่ะ
นั่นไง
แต่เขายังไม่ชอบเราเนี่ยสิคะ
รู้ได้ยังไง
เฮ้ย
ผู้ชายมันไม่ชอบมันไม่มาจีบหรอกรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
ตั้งแต่แก้มอายุ14น่าจะประมาณม
อุ้ย
โอ้เด็กเลยอ่ะ
.2 ม .3 เด็กอยู่
โอ้ย สมัยเด็กนี่เขา
แล้วก็คือตอนนั้นนะตอนเป็นเด็กเนี่ยไปจีบเขาก่อน
อุ้ยยังไง
โอ้ยโห
ไปจีบก่อนคือเขาเป็นนักฟุตบอล
เขา แบบเด่นเลยเด่นนะ
กัปตันทีมใช่ทุกคนเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็จะชอบเขา
อ๋อเด่นอย่างเงี้ยเหรอ โอ้
เราก็แบบชอบด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาดังในโรงเรียนไหม
ก็ดังค่ะ
เป็นดาวเด่นเนี่ยว่างั้นเถอะ
ก็ค่อนข้างค่ะ
ซุปตาของโรงเรียน
มากค่ะป๊า
การออกเอาเป็นเด็กมันจะมีอารมณ์นี้ทุกคนนะใช่ไหมอุ้ย
ใช่เหมือน puppy love อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นที่เราไปชอบเขาเขายังไม่ชอบเราเขาก็ยังแบบ
อืม
เขายังมี choice เขายังมี
อะไรอะไร
choice เขายังมี choice
ใช่ตอนนั้นหล่อไง
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้หนูก็สะบัดบ๊อบใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ยังรู้จักกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันในกลุ่มเพื่อนกวนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันมาตลอดแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มีรูปมาให้ดูด้วยนะ
หืม
น้องแก้มแบบนี่ก็โอเคนะ
อุ้ยหล่อ
หน้าตาดีนะใช้ได้ ได้เห็นไหมล่ะ
นี่ทำไมมีหัวใจด้วยอ่ะ
แต่งรูปไงแต่งรูปเปล่า
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่คะ
เป็นนักกีฬาฟุตบอลค่ะ
ยังเป็นนักกีฬาฟุตบอลอยู่
ยังเป็นนักกีฬาฟุตบอลอยู่
คบกันนานยังคบกันนานยัง
การคบกัน
ที่มาคุยกันจริงจังก็เมื่อไม่นานค่ะ
น้องแก้มไปแล้วหัวใจสีชมพู
เอาใจสีชมพูสิ
พี่เคลลี่นี่ไม่หัวใจสีชมพูนะ
เอาอีกแล้ว
หัวใจเป็นสีเขียว
ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ความรักไปถึงไหนแล้วคะ
จริงๆแก้มจะรู้มากกว่าผมนะเพราะว่าแก้มเจอเขามากกว่าผมนะผมไม่ค่อยได้เจอเลยจริงๆแล้วนี่เขาถ่ายละครด้วยกัน
อ๋อใช่ แก้มจะเจอน้อง ในมายาสีมุก
ก็จะเจอแก้มแซวผมตลอด
แต่ว่านี่เขาบอกว่าเอ้ยไปเจอคุณไม่ไปคุณยังส่งตัวแทนไป
ใช่มีคนขับรถคอยรับคอยส่งตลอดเวลา
คนขับรถของพี่เคลลี่
แล้วตัวคุณล่ะ
ขับรถเองครับ
ขับรถเอง
มารับส่งน้องกรีน
คือไม่เรื่องของเรื่องที่ไปอะเพราะว่า location มันอยู่ต่างจังหวัดผมก็เลยบอกเออพี่ไปพาน้องไปต่างจังหวัดหน่อย
ศาลายาก็ไม่ต่างจังหวัดนะ
เจอที่ศาลายาเหรอ
ใช่ศาลายาก็เจอ
อยุธยาไม่ใช่เหรอ
อยุธยาก็เจอก็ศาลายาก็เจอ
หยกเลือดมังกรก็ไป
เอ
ผมนึกว่าพี่มาอ๋อไม่ใช่
อ
มาทางด้านคุณนิวบ้างคุณนิวตอนนี้เป็นไงฮะ
ค่ะ
เห็นบอกเล่นละครกับน้องนาวนี่มีไหมปีปิ๊งปังนอกจอ
ว่ามาสิ
น้องนาวไอ้น้องนาวเพราะคนนี้เขาหน้าไทยนะหน้า
มีไหม
เอ้ยไม่ต้องกบเกลื่อนนี่
ไทยนะ
อ๋อนิวเขาชอบหน้าไทยเหรอ
เกลื่อนนะ
ชอบหน้าไทยชอบหน้าไทย
อ๋อ
ไม่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเหตุมันเกิดมาจากฉากแรกที่ถ่ายละครด้วยกันครับ
อืม
คือเรื่องนี้พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาต้องรักกันมาก แล้วทั้งเรื่องเนี่ยเจอกันแค่ตอนหนึ่งตอนสองแล้วก็หลังจากนั้นไม่เจอกันอีกเลย
ใช่
ครับ
พี่นุผู้กำกับก็เลยพยายามทำให้คนดูเนี่ยเวลาดูละครเนี่ยเชื่อว่าพระเอกกับนางเอกรักกันจริงๆภายในฉากแรกฉากเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยคนดูดูแล้วก็ชอบฉากนี้นะฮะแล้วก็เป็นกระแสในพันทิป
ครับ
ใช่ใช่ค่ะเยอะมาก
เขาเรียกคู่
คู่จิ้นคู่
จิ้นอะไร
คู่จิ้น
จิ้น
สักอย่างใช่ครับ
คนก็ imagine ไปจินตนาการไป
แล้วทำยังไงอ่ะ ฉากเดียวทำยังไง
ก็แค่มอง
แล้วทำยังไง
แล้วฉาก
ตากันแค่นั้น
ให้รัก
มองฉากที่เก็บ
ไหนมองให้ดูดิ
มอง
มอง
ใจพี่ แม่ไอ้น้องนี่ไป
เอา
เฮ้ยใส่แว่นทำไมเรา
มองให้ดูดิ
คือพี่ไม่ได้ดูฉากนั้นพี่อยากไม่รู้ว่าพี่เชื่อหรือเปล่าพี่ไม่
ไหนดูดิเอาแบบว่า
ไหนครั้ง
มองแบบว่าไอ้น้องคนนี้เฮ้ยชอบว่ะอะไรอย่างเงี้
มองแบบว่า ครั้งแรกทำให้รู้ว่ารัก
ย จับมือเลยจับมือเลยจับมือจับมือ
ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ยืนได้ไหมป๋ายืน
เยอะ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 นะ5 4 3 2น้องนาว
ขอป่าภาคเหรอ
อะไรอ่ะน้องนาวพูดตามผมดิน้องนาว
น้องนาว
อะไรครับพี่นิว
อะไรครับพี่นิว
เคยคิดจะชอบพี่บ้างไหม
พูดสิป่าเขาเป็นผู้กำกับนะคะเราต้องพูดตาม
เคยคิดจะชอบพี่ เคยคิดจะชอบพี่บ้างไหม
เคยคิดจะชอบพี่บ้างไหมอะ
แล้วนาวตอบว่าอะไรคะป๋า
นาวตอบว่าพี่คะ
พี่คะ
ช่วงนี้หนูเป็นทอม อะไรอะอะไรอะ พี่น้องนี่หน้าตาสวยสวยน่ารัก
สวย บอกแล้วคมคมสวย
สวยนะ
ชอบ
หนูมีแฟนยังเนี่ยหนูมีแฟนไหมมีใครจีบไหมเรียนนาฏศิลป์ไม่มีพวกลิงพวกโขน
ไม่มีค่ะ
ยักษ์อะไรมาจีบบ้างเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ถามจริง
มีจริงค่ะ
เหรอไอ้พวกลิงพวกอะไรไม่มาเอ้ย
เป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะ
ก็แบบพี่เขาไง
อยู่โสดไปก่อนเชื่อพี่
อ้าว
เชื่อพี่
อ่ะมาถึงคนสุดท้ายละพี่เมฆพี่เมฆ
โอ้พี่เมฆต้องคุยเยอะเลยนะ
คนนี้ในกองเนี่ยเขาเป็นเสือแต่ชีวิตจริงเนี่ยเป็นแมว เพราะว่าภรรยาดุมากดุจริงๆเหรอคะพี่คะ
ไม่รู้ดุไม่ดุแต่ว่าคับไว้ก่อน คือจริงๆแล้วเขาไม่เคยดุนะแต่เขานิ่ง
ค่ะ
อ๋อเขานิ่ง
เขานิ่ง
หนัก
ไอ้คนไม่พูดนี่แต่ดูกลัวน่ากลัวนะ
นั่นน่ะสิผมก็กลัวพูดอะไรเลย
อ๋อ เห็นบอกเมียงอนบ่อย
ต้องงอน
เมียบอลแค่เราไปตีแบดเมียทำไมงอน
เออ
คือหลังๆมานี่คือตีแบดแบบกลับบ้านตี 2
อย่าใช้คำว่าตีสองเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเป็นหนูหนูก็งอนนะกลับบ้านตีสองตีสองค่ะ
แล้วทำไมตีแบดกลับบ้านก็ตีแบดอ่ะ
ตีแบดที่ตีแบดไม่น่ากลับตีสองนะถามจริงคุณตีแบดได้กี่
ตีจนลืมลูกลืมเมียพี่
ไม่จริงแล้ว
โมง
ผมบอกคุณเลย
คอร์ดแบดมันก็ต้องปิดแล้ว
ไม่มีฮะคอร์ดแบดถ้าเป็นคอร์ดแบดจริงๆแบบนักกีฬาจริงๆ
เออ
กว่าจะเริ่มตีเนี่ยทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเขาตีถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอเคมาตีกันกลางคืนเลิกงานแล้วค่อยเดินทางมากว่าจะรวบรวมตัวกันได้
ครับ
แล้วไป
ตีถึง
ว่างั้น
ไหนต่อ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
แต่พี่กลับตีสอง
จริงๆครับ
จริงคุณตีถึงตีหนึ่งเลยเหรอ
ถ้าหากว่าคอร์ดแบดไหนเดี๋ยวนะคอร์ดแบดไหนที่ตี6 โมงเย็นเลิก4 ทุ่มหรือเลิก4 ทุ่มหรือ3 ทุ่มคนแก่
อ๋อ
คือคนแก่อยู่ตามบ้านไปตีด้วยกันแต่ถ้าเป็นแบบเด็กทีมชาติเด็กเยาวชนเนี่ยไม่มีหรอกครับ4 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตี เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยเหรอ
ครับตีกันเป็นตะคริวกันนะครับตีจนหมดนะฮะ
เคยพาเข้าไปที่คอร์ดแบดไหม
พาบ่อยเขาไม่ไปเขาไปไม่ได้เพราะว่าลักษณะที่เขาไปเนี่ยคือถ้าผมไปเนี่ยหมายถึงว่าเขาไป6
เราจะได้เขาเลยได้รู้ ฮะ
โมงเย็นถึง3 ทุ่มลูกไปด้วยแต่นี้ถ้าเกิดว่าเที่ยงคืนถึงตี
อืม
2ก็ไปไม่ไหวลูกอยู่ด้วย
อ๋อ
พาเขาไปเขาไม่ไปมันร้อนมากสนามแบด
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วลูกต้องนอน4 ทุ่ม
แต่เรื่องที่สำคัญคือว่าเมียเขาเป็นคนควบคุมเรื่องการเงิน
ครับ
เนาะใช่ไหม
อันนี้เอาควบคุมถึงขั้นไหน
จริง
เงินได้ทั้งหมดที่หามาได้นี่ภรรยาเก็บหมดเลยถามจริงคุณให้ภรรยาเก็บเลยเหรอ
คะพี่
ไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาเก็บแต่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจอ๋อครับครับ
ไม่ตั้งใจ คือเวล
ดี
แต่ว่ามันทำไมคะพี่คะ
าละครเวลาเงินมาปั๊บเนี่ย
ครับ
ทางบัญชีโทรบอกว่าคุณไปรับเช็คนะเขาจะรู้ว่าตัวเลขเท่าไหร่
อืม ครับครับ
โอ้ตัวเลขเขาจะรู้
อืม
ทีนี้ผมเองไม่ต้องใช้อะไรเพราะว่าผมก็ใช้แค่ไปทางไปกองกินส่วน
อ๋อ มีให้ตังค์มาใช้วันละเท่าไหร่
เอาอย่างนี้เลยแล้วกันว่าให้ตังค์ใช้วันละเท่าไหร่
คือจริงๆผมสมมติว่าผมได้สมมติว่าก้อน
มีแบงค์ร้อยไหมเอางี้มีแบงค์ร้อยไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นคือสมมติว่า 300,000
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
เขาเห็น 300,000ปั๊บเนี่ยเขาจะแบบให้ก็สัก30,000
ปั๊บ อ๋อ
30,000นี่
เงินออก300,000มีให้ไว้30,000
30,000
30,000ไว้ใช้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 
ไว้ใช้
ให้แค่ 10%
นานไหมนานไหมนานไหมไอ้แล้วกว่าจะให้อีก30,000เนี่ยนานไหม
ประมา ณเดือน2 เดือนนะ
โอ้โห
ประมาณเดือนเพราะว่าผม
พี่
อีกนิดเดียวนี่ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะ
ไม่ได้ ผมแบบใส่มันไปใส่ไปบางทีผมก็ซื้อของให้กองบ้างบางทีผมก็ไปตีแบดบ้างโน่นนี่บางทีมันไม่ถึง2
เออ
เดือนพอมันไม่ถึงปั๊บเฮ้ย
อ๋อ จะบอกเมียว่าอะไร
วันนี้มันต้องกลับจากสระบุรีเหลืออยู่1,000
โอ้
ตายน้ำมันจะถึง
เราทำไงเราทำไงเราทำไงชีวิตเรา
ทำไงดีว่าในบัตรมันก็ไม่มีบัตรเครดิตมันก็ไม่ได้เพราะกลางคืนมันก็ไม่มี นี่เนี่ยโอนทาง ATM มาหน่อยนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงสามีไหม
แต่ให้เขานะครับยินดีครับยินดี
ครับนี่ยินดีครับยินดี
เพราะว่า
ชีวิตผมขอแค่ตีแบต
ตีแบตออกกำลัง และที่สำคัญต้องนวด
นี่คุณเมฆเห็นบอกว่าตอนนี้ชีวิตนี่แบบว่า
ดูเขามีความสุขมากเลย
ทำอะไร save ตลอดเวลาเลย
โอ้ต้อง save ครับ
ต้อง save เลย
มันเสี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันมีคนรออยู่ เมื่อก่อนมันอยู่คนเดียวตายไปก็ไม่เป็นไร
ขับรถนี่ระวังมากเลย
โอ้เดี๋ยวนี้ safe มากต้อง ขับช้า เดี๋ยวนี้ช้ามาก จะนำทางคุณนิวยังนำไม่ได้เลยคุณนิวบอกไม่ต้องนำแล้วพี่ไม่ต้องนำแล้วพี่
ขับ
ช้า
ขับช้า
ปลอดภัยไว้ก่อน
จริงๆแล้ว
อันนี้คือชีวิตมันจะเปลี่ยนตรงที่ว่าหนึ่งเรารู้ว่ามีคนอยู่ข้างหลัง
ใช่
กลับบ้านไปต้องไปเจอลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เงินทุกอย่างจะมีความหมาย แล้วก็เรื่องขับรถเรื่องการเสี่ยงโลดโผนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
น้อยนะ
น้อยมาก บางทีฉากบูบอกเลย เอาพระเอกเยอะๆนะพระเอกสองคนเนี่ยผมแก่แล้วอย่ามายุ่งกับผมมาก เอาเป็นว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปโชว์เลยผู้ร้ายอะนะเพราะว่ามันเรตติ้งมันไม่ดีขึ้นหรอก อันเนี้ยสองคนเนี่ยถ้าจะเขียนบทเติมก็เติมสองคนเนี้ย
แต่กลายมาเป็นเติมพี่เยอะด้วยนะ
นะโอเคนะครับชีวิตจริงกับละครนะบางทีมันก็ต่างกันนะละครก็ดูเป็นคนแบบบูแบบดุดุดันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ดูตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ต่างกัน อ่อนโยนมาก
ไม่น่าเชื่อว่า เด็กตัวน้อยๆจะทำให้ชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปได้เยอะแยะปั๊บถึงขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
อ่ะนะฮะโอเค
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะฮะมาร่วมย้อนวันกับเรานะครับ เสือสั่งฟ้า2
เสือสั่งฟ้าสอง
เสือฟ้าสองตอนพยัคฆ์พยองครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ จาก True Story สยามสแควร์ซอย 3 และเครื่องประดับจากนุแอนนกแอดสวนจตุจักรค่ะ
เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกล วันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่
โพลิพัทจัดให้